สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง กันอีกครั้งนะครับ ความเชื่อในโลกคือ ต้องทำดีก่อนแล้วถึงจะได้ไปสวรรค์ แต่ความเชื่อในพระเยซูคริสต์คือ ได้อยู่ในสวรรค์ก่อนแล้วถึงจะทำความดี ความเชื่อในโลกคือต้องทำดีก่อนแล้วถึงจะได้ไปสวรรค์ ซึ่งไม่มีใครแน่ใจ ไม่มีความหวังว่าจะทำดีได้ครบถ้วนสมบูรณ์ตามเกณฑ์มาตรฐานของพระเจ้าหรือไม่ แต่ความเชื่อในพระเยซูคริสต์คือได้อยู่ในสวรรค์ก่อนแล้วถึงจะทำความดี แค่ถ่อมใจยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากบาปเท่านั้น เมื่อท่านเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต เป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากการถูกลงโทษเนื่องจากบาปแล้ว ได้บังเกิดใหม่แล้วในพระคริสต์ ก็จงดำเนินชีวิตด้วยการรับรู้ว่าเราอยู่ในสวรรค์ในพระคริสต์แล้ว และสวรรค์คือพระคริสต์ก็อยู่ในเราแล้วด้วย ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อที่สี่ถึงหกได้บอกว่า แต่เนื่องด้วยความรักใหญ่หลวงที่ทรงมีต่อเรา พระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตาอันอุดม จึงได้ทรงกระทำให้วิญญาณของเรากลับมีชีวิตอยู่กับพระคริสต์ แม้ในขณะที่วิญญาณเราได้ตายแล้วในบาป คือท่านทั้งหลายได้รับความรอดจากการลงโทษจากคำสาปแช่ง โดยพระคุณ และพระองค์ได้ทรงให้วิญญาณของเราเป็นขึ้นมาบังเกิดใหม่กับพระคริสต์ และในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงให้เรานั่งในสวรรคสถานกับพระคริสต์ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วในวิญญาณของท่าน และเป็นอยู่ตลอดไปในโลกวิญญาณ ในสวรรค์ ในพระคริสต์ พระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงสี่ได้บอกว่า ในเมื่อทรงให้ท่านทั้งหลายเป็นขึ้นกับพระคริสต์แล้ว ก็จงให้ใจของท่านจดจ่อกับสิ่งที่อยู่เบื้องบน ที่ซึ่งพระคริสต์ประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า จงให้ความคิดของท่านจดจ่ออยู่กับสิ่งเบื้องบน ไม่ใช่สิ่งฝ่ายโลก เพราะท่านตายแล้ว และบัดนี้ชีวิตของท่านถูกซ่อนอยู่กับพระคริสต์ในพระเจ้า เมื่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นชีวิตของท่านปรากฏ เมื่อนั้นท่านก็จะปรากฏพร้อมกับพระองค์ในพระเกียรติสิริด้วย เพราะท่านตายแล้ว และบัดนี้ชีวิตของท่านที่พระเจ้าได้ย้ายมาบังเกิดใหม่ในพระคริสต์แล้วนั้น ถูกซ่อนอยู่กับพระคริสต์ในพระเจ้า พระเจ้าอยู่ที่ไหน พระเจ้าอยู่ที่สวรรค์ ท่านก็อยู่ในสวรรค์เช่นกัน เราอยู่ในพระคริสต์บังเกิดใหม่จากเชื้อที่เป็นอมตะนิรันดร์ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และพระคริสต์อยู่ในเราแล้ว พระองค์สัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งเรา ไม่ละเราให้อยู่ลำพัง เรากำลังเดินทางไปรับร่างกายใหม่ ร่างกายแบบสวรรค์ที่ครบถ้วนบริบูรณ์ สมบูรณ์แบบ เหมือนพระเยซูคริสต์หลังความตายจากร่างกายเดิมนี้เท่านั้น พระเจ้าอวยพรครับ